วิชาภาษาไทย เรื่องคำที่มีอักษรนำ ตอนคำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำที่ออกเสียงพยางค์เดียว คำที่มีอักษรนำเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ฉอฉิ่ง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ หอหีบ หรือเป็นอักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปา และออ่าง ส่วนพยัญชนะตัวที่สองเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา และวอแหวน และผสมด้วยสระเดียวกัน บางคำออกเสียงพยางค์เดียว บางคำออกเสียงสองพยางค์ ยกตัวอย่างคำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำ ที่ออกเสียงพยางค์เดียว เดี๋ยวจะให้เด็กๆฝึกออกเสียงตามเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หงาย สะกดว่า หองออายอ หงาย ย่า สะกดว่า หอยออาหยา ไม้โท ย่า หน้า สะกดว่า หอนออาหนา ไม้โท หน้า หมอ สะกดว่า หอมออ หมอ หยิบ สะกดว่า หอยออิบอ หยิบ เหรียญ สะกดว่า หอรอเอียนอ เหรียญ ไหว้ สะกดว่า หอวอไอ ไหว ไม้โท ไหว้ หลัง สะกดว่า หอลออะงอ หลัง หลังจากที่เด็กๆ ได้ฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำที่ออกเสียงเพียงพยางค์เดียวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำค่ะ ให้เด็กๆดูที่ภาพที่ครูกำหนดให้ แล้วเขียนตามคำบอกให้ถูกต้อง พร้อมแล้วเตรียมสมุดและดินสอกันเลยค่ะ หยิบ ย่า ไหว้ หงาย หน้า หลัง หมอ เหรียญ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วพบกันในตอนต่อไปค่ะ